นะคะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวบ้านที่เราจัดเองเป็นตู้นะคะ แบบนี้นะคะนะคะ ก็นะคะน้องดาวน้องดาวสวัสดีก่อนน้องดาว
สวัสดีครับ
โอเค มาเดี๋ยวเรารีวิวของเราก่อนนะคะนี่ นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นชั้นเก็บของนะ อืมชั้นเก็บของพวงกุญแจสีม่วงอยู่ นะเห็นไหม พวงกุญแจสีม่วงนั้นเดี๋ยวเรามารีวิวท้ายคลิป นี่มาไม่หมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้ง
คืออะไร
อันนี้ก็จะเป็นฮิบลี่น้องต่ายน่ารักหมูเด้ง ชั้นนี้ชั้นห้องครัวสตรอเบอรี่นี่สตรอเบอรี่กับอันนี้ นี่กับอันนี้ นี่อะไรไม่รู้ ส่วนอันนี้นี่เราจะรีวิวอันนี้เป็นอย่างแรก เลโก้ซื้อมาจากร้านตรงสะพานห้าบาทเองถูกมากร้านแถวบ้านเรา อันนี้จุดเด่น เด็ดผักที่บ้านมา นี่เรามีเรามีอันนี้ด้วยอะไรไม่รู้กระติกน้ำเรา นี้นะคะชั้นนี้เราจะรีวิวท้ายคลิปพร้อมพร้อมพวงกุญแจของน้องดาว นี่อันนี้ชื่อหมาป่า หมูเด้งมาใหม่เหมือนกันอันนี้เหมือนกันนะอันนี้ไม่เหมือนข้างหลังข้างหลังเราตัดป้ายออกเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันแหละเป็นนิสัย
เบบี้ชี
อันนี้เป็นพิธีของเรา แต่น้องขอเล่น อันนี้หมีกลาง ชินจัง โดราเอมอนบงบง ชาบู อันนี้อันนี้น้องน้องชื่ออะไรไม่รู้น้องปักส้มเออชื่อน้องปักส้ม กบเหลาทุกคนเราเจอกบเหลากบเหลาหายไปนานมากอันนี้
ให้น้องเอามาเฉยๆ
หายไปนานมากกบเหลาวันนี้ กบเหลาวันนี้หายไปนานมาก อันนี้ตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube เลยอ่ะ อันนี้น้องกระต่ายมอไซค์มอไซค์ล้อหลุด นะคะ นี่ต่อไปน้องดาวรีวิวอันนี้คืออะไรอันแรกอันแรกเลย
อันนี้หมี
น้องหมีอะไรอย่างเงี้ยอะไร
รถรถ
รถ
รถรถ
โอเคมาเดี๋ยวรีวิวเองดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นรถเออที่มันหลุดแล้วอะเนาะ
เยอะเยอะ
อันนี้แฮมสเตอร์หนูแฮมสเตอร์หรือว่าเรียกว่าหนูบ้านก็ได้ อู้ไม่ก็ตกเลยอันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
พี่
กริ่งนะคะกริ่งซื้อมาแถวบ้าน อันนี้มันที่จริงมันเป็นนาฬิกาแต่อันนี้มันหลุดหายอ่ะมันหลุดหาย ไปไหนแล้วไม่รู้ซื้อมานานแล้ว
โอเค
ซื้อที่ ดี ไอ วาย นี่น้องดา น้องดาวมาอะไรเนี่ย อุ้ยลิควิดเอามาทำอะไรไม่รู้
มันอยู่เดียว
อ๋อนี่นะอุ้ยอันนี้เราจะรีวิวเลย นี่เห็นไอตัวนั้นไหมไอที่มีวงบัตดาวงบัตอะ อันนั้นจะเป็นที่ปั๊มนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวท้ายคลิปเหมือนกัน อันนี้แก้วน้ำน้องน้องดาวกินอะไรเนี่ย น้ำโค้ก
กินขี้
น้ำโค้กหมดแล้ว มา อันนี้ก็ถึงเวลาท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมารีวิวกันเลยนะคะ ก็ขอโทษด้วยนะที่มีเสียงรบกวนเป็นพวงกุญแจที่น้องดาวทำให้นะคะ นี่เป็นไงสวยไหม สวยปะข้างในก็จะอันนี้แม่ช่วยทำด้วย อันนี้ก็จะรีวิวเหมือนกันนะนี่มันเป็นโฟมอะไรไม่รู้อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น รูปแมว อันนี้พวงกุญแจเหมือนกัน ที่เหลือก็จะเป็นพวงกุญแจพวกแหวนนี่ไงน้องดาว อุ้ยน้องดาวปั๊มได้สวยมาก โอเค ก็ bye bye นะคะดาว bye bye